สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ PannKun Channel นะครับ วันนี้เล่นอยู่กับ Minecraft Survival กันอีกแล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ย RIP my friend เลยทีเดียวนะครับ แล้วผมก็ต้องเสียเวลาเดินมาอีกแล้ว ครั้งนี้เป้าหมายชัดเจนครับเราต้องหาเหล็กให้เจอ เพื่อไปทำ shears มาตัดขนแกะนะครับ เพื่อจะได้ทำเตียงนอนสักทีนะครับผมขี้เกียจไปกลับไปเริ่มใหม่เหมือนเดิม ใช้เวลาอะไรเวลาระยะ มันใช้ระยะเวลาทางไกลอ่ะ <laughs> มันทำผมเสียเวลาไปเยอะเลยอ่ะ <laughs> ผมจะไม่ซ่าอีกต่อไปแล้วครับ เราจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะไม่ออกไป fight กับไอ้พวก monster พวกนั้นอีกแล้ว แต่ได้ข่าวว่าคราวที่แล้วไม่ได้ตายด้วย monster นะ แล้วตายด้วยอะไรเหรอ เพราะความสับเพร่าของตัวเองครับ ตกตายนะครับ ลี่เราทำอย่างนี้มันจะเป็นเราเป็นเลขาแบบท่านแบ็คฮาร์ดได้ไงเนี่ยทำ เขาเรียกว่าไงนะซุ่มซ่ามขนาดนี้ ไม่ พูดถึงก็หิวเลยไปเดี๋ยวเราไปหาเหล็กกันดีกว่าครับ ในวิญญาณดวงสุดท้ายเราจะไปกวายชัยโอ้ยกินเนื้อไก่กันแต่ทำไมเราเดินมันไม่ไป โอเค ไก่ เดี๋ยวค่อยกินแล้วกันไป เฮ้ยทำทอชก่อน เดี๋ยวเอาโอเคแล้วก็รอนะครับ ให้มันเป็นชาโค ระหว่างนี้ก็ไปตัดไม้ต่อนะครับ แล้วค่อยไปเข้าถ้ำนะครับนะแล้วก็ต้องสร้างบ้านด้วยดินนะครับ เพราะว่าไม้เราจะเก็บไว้อย่างอื่นนะเฮ้ยแกะ ทั้งซอมบี้จิ๋วทั้งตกตายทั้งโอ้โห skeleton โอ้โห นี่ผมปรับ difficulty เป็นยังไงเนี่ยโอ้ normal แหละขนาด normal ยังอย่างนี้ละ hard จะขนาดไหนเนี่ยตัดต้นไม้แล้วปลูกด้วยนะครับ Cut a tree โอเคโอเคมาเราไปทำ torch กันเลยนะครับถ่านยังไม่ได้เลยจะทำ torch อะไรเราโอ้ยเชื้อเพลิงหมดโอเคเอามากัน โอเค ได้แล้ว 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 แล้วก็ทำ หีบ โอ้เผื่อไปทำอันใหญ่มา ไม่ใช่ทำอันใหญ่ทำมาสองอัน โอเคเก็บไก่ เก็บ เอ้ย เอาไก่ไปครับเดี๋ยว ไก่ทอดนะครับ จึ๊บจึ๊บ เก็บให้หมดครับ เนี่ยแห่แห่ตัวขาบพระประผู้ยิ่งใหญ่ได้อยู่หน้าถ้ำแห่งนี้แล้ว เอาละครับ มาผมเห็น skeleton โอ้ยตรงนั้นมีเหล็กด้วย นะครับ ว่าแต่พาเพลัสมันเกี่ยวอะไรกับ Minecraft วะ นี่ โอเค victory อุ้ยยังไม่ได้ victory โอเค เรามาขุดเหล็ก <laughs> เออถูกแล้ว กลัวกลัวกลัวพูดผิดนะครับ โอเค สี่อัน แล้วก็ขุด coal ไปด้วย อือฮึ อือฮึ นะครับ <sighs> แล้วครั้งนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆเลยนะเนี่ย part ที่แล้วนี่ตกตายโหไม่น่าเลย น่าจะเก็บไว้สักครึ่งดวงวิญญาณ โอเค อัดได้อีก10 นาที ใช่ไหมมัน limit ที่15โอเค ถ่านมีเอาไปให้หมดครับ มันสำคัญนะไปทำไฟนะครับ torch คบเพลิงนั่นเอง โอเค ไปละ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่น่ามีแล้วครับ เออ เดี๋ยวไปตรงนั้นหน่อยดีกว่า ตรงนี้หน่อยดีกว่าครับ เอาหินอุด นะครับอุ้ยน้ำมา อุดตรงนี้อีก อุดตรงนี้อีก โอเค เรียบร้อย เป็นว่าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดหินกลับไปนะครับขุดหิน กลับไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆครับแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยบล็อกใหม่เหรอ นะครับ ไม่ได้ Minecraft นานแล้วอ๋อมันคืออะไร ไม่ได้เล่นนานมากนะครับ เพราะว่า เป็นมอชายมาให้กับ Team Fortress มากกว่า เอออย่าพูดเลย อย่าพูดเลย โอเค มา จึบจึบ โอเค ถ้าเราขุดอันนี้จะเกิดอะไรขึ้น โอเคนะ ไม่มีอะไรตกลงมานะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ โอเค ไป กลับบ้านกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงรูข้างล่างตรงนั้นมัน อ๋อ ก็รูนี่นี่ ปึ๊บ โอเค อ่ะ กระตุก กระตุกเล็กน้อย เอื้อ มา ได้เหล็กมาสี่อัน อันนั้นมันต้องใช้กี่อันครับ เชียร์ ต้องใช้ขนแกะกี่อันวะ ในวินโดว์สุดท้าย เราจะไปขวาใช้ ต้องใช้ขนแกะ อ่ะ ยังไม่มีเห็นอีก โอเค แล้วผมทำเพลทมาทำไมอ่ะ อ๋อ ทำผิด โอเค เก็บของให้เรียบร้อย เก็บสิ โอเค เฮ้ย กระดูก <gasps> จะได้เป็นแฟนก็วันนี้แหละ เวล 4 นะ มีไก่ตรงนี้ แล้วตรงนู้นมี เอ้ย มีถ้ำ ช่างเถอะ ไป สามอัน เอ้ย สี่อัน ทำได้ไหม โอ้ ได้ รอด รอด ดีใจครับ รีบไปดีกว่า เพราะว่าถ้าอย่างนี้แล้วเราก็สามารถตายแล้วก็เกิดใหม่ได้นะครับ เกิดใหม่ตรงนี้ได้เรื่อยๆเลย เออ เพราะว่าต่อให้เราหิวเราก็ไม่กลัวแล้วครับ เพราะว่าเราจะกลับมาใหม่และแข็งแกร่งกว่าที่เคยนะครับ เพราะว่าความหิวเราจะเต็มทุกรอบเลย แต่ทำอย่างนั้นมันก็โกงเกินไป นั่นไงครับ กรรมตามสนองแล้วครับ แกะหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ เอาละครับ แกะหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วครับ มีอยู่ตัวนี้ตัวเดียว โอ้ สองอัน รวมกับอีกอันหนึ่งก็ได้สาม ก็ ลัคกี้ ครบพอดี แล้วแต่ตัวอื่นมีอีกไหม ว่าแต่ตัวอื่นมีอีกไหม โอ้โห ถ้ำไม่เข้าละ รีบกลับบ้านกันเถอะ ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ ถ้ามองจากทางนี้ ตรงนี้ก็มีถ้ำ มีหมูอยู่ด้วย พริกไว้ทำหมูสามชั้นนะ หรือว่าแต่แกะไอ้สองตัวนั้นมันหายไปไหนครับ เห็นว่ามีสามสี่ตัวเลยนั่นน่ะ แล้วความหิวก็เหลือสี่ และกำลังจะลดมาเหลือสาม โอเค เพราะตอนนี้เมื่อเราตายแล้วก็ไม่กลัวแล้วครับ ไม่ใช่ไม่กลัว ไม่กลัว เอาขนแกะมาอีกอันนึง ครบพอดี เบดรูม เบดรูมอะไร มีแต่เบด น่า สำเร็จ ตึ๊ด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  โอเค เราไปตัดไม้มาเพิ่มนะครับ เฮ้ย จะดีเหรอ จะดีเหรอ เรายังไม่อยากจะเดี้ยงนะครับ เออว่ะ รีบนอนกันเถอะ เอ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่เอา ออกไป ออกไปจากบ้านฉันนะเออเรียบร้อย บ้านอะไรยัง ผมว่าเรารีบนอนกันเถอะ มันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีแล้ว โอเค แล้วก็ save แล้วใช่ไหม ไปตัดไม้กันเลย เดี๋ยวขอตายกัน นะครับ ไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับ เวลที่เก็บมาทั้งหมดก็ต้องหายไป โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะตัดช่วงนี้ไปก่อนนะครับ ฮ่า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  ข้ากลับมาแล้ว หลังจากที่ไปตกน้ำมานะครับ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดข้าก็กลับมานะครับ แล้วก็แต่เลเวลเราหายไปหมดเลยนะครับ นายเอาเลเวลมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ไป ปราบเหล่า monster มา พวก spider creeper เวล4เนี่ยนะเยอะเพราะแต่มันไม่ drop sapling ให้ drop แล้ว เราจะได้เอาไปปลูกต้นไม้เพิ่มนะตกน้ำ โอเค เราจะสร้างบ้านด้วยดินก่อนนะช่วงแรก เดี๋ยวรอเพื่อนมากันแล้วก็ค่อย อุ้ย ทำเป็นอุ้ย ท่านผู้ชมเห็นยังไงผมเห็นใช่ไหมครับ Assassin's Creed นะครับ เราจะเป็น Assassin กันนะครับ อุ้ย เสียงอะไร อุ๊ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็น อึ๊บ มันเห็นปะวะ โอ้โห มันเห็น คุณริวจิตสัมผัส ริวจิตสัมผัส ฮึบ อึ๊บ มิส ตืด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  critical hit อากรรม โอ้โห ไฟเลย ไฟเลย หมอ หมอ โอ้ติดไฟไปซะ ว่าแต่มันหายไปไหนแล้วครับเมื่อกี้ <gasps> ตายแล้ว ดับกระดูกด้วย ตึงตึงตึง เนี่ยแฮ่แฮ่ โอเค เจอต้นไม้อีกต้นละ โอเค อย่าลืมนะครับ ก็คอมเมนต์ติชมได้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ นะครับ ก็ อยากให้ทำอะไรหรือว่ามีคอมเมนต์ไหนแล้วช่วยพูดหรือว่าอะไรก็บอกมานะครับ ทุกคอมเมนต์จะทำให้channel ของพวกเราดีขึ้นนะครับ นะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับ ว่าน่าเบื่อไหม cast คลิปตัดเร็วตัด เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดบ่อยเกินไปหรือเปล่าอะไรบอกมาได้ครับ และตรงนั้นก็ <laughs> creeper อีกแล้ว แล้วผมหาเตียงไม่เจอ โอเคอยู่นี่ ตึงชัดตึงชัดตึงชัดตึง มา เราจะบวกกับ creeper ด้วยกระดูกนะครับเฮ้ยไม่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้ อย่า ไปเลย เรียบร้อย ได้เวลมาแล้ว โอเค แล้วก็อีกเช่นเคยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวโอเคผมต้องไปละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปกดsubscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ ผม I love no one ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ปัน Channel สนับสนุนให้คนไทยทุกคนกล้าพูดภาษาอังกฤษนะครับ บ๊ายบาย